เนี่ย ว้า นี่
พุ้นดอกหนึ่งใต้พุ้น
โอ้โห
นี่หยังอะ
บ่อยากขิงปานใดดอก
เห็ดหยังก็เพิ่น เห็ดเผาะ
แต่ก่อนกะหาได้เทื่อละเป็นโหลพุ้นละ เบิ่ง เบิ่ง อูทู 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 เนี่ย โอ้ อยากฮ้องคำนี้มาโดนแล้ว อูทู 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 5 เม็ดครับ 6 เม็ดครับ 7 เม็ดครับ 8 เม็ด เอา เอา
เชียร์มวย
เอาแล้ว
ไปออกจากหมู่นี้บ่เนาะ
โอ้
เอาเห็ดเผาะ
บ่ต้องเคลียร์หายาก ใส่มือเลย โอ้
ไอ้เก็บ ทู ไอ้เก็บ ไอ้เก็บ
เฮีย พี่น้อง
เพียเด้ออีก เพีย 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 เพียเด้อ
เต็มเลย
เพียเด้ออีกอะ
ว้าย อากลากเลย นี่ อากลากเลย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พุ้นน่ะ ว่าแม่นลูกฟุตบอล พุ้นน่ะ พี่น้อง โอ้โห
อย่าให้มันกิน อย่าให้มันกิน
เบิ่ง ญาติ เบิ่ง ญาติ เพีย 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 เฮ้ย เฮ้ย เอามา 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 เอ้ย โอ้ พุ้นน่ะ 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 บอม พุ้นน่ะ ดอกหนึ่งอะ เอา คนไทยก็หาซอยกันเด้อ บางเทื่อมันเหลียวบ่เห็นเด้
โอ้ สำเพาะเขาว่าได้มื้อละ 3 โลแล้วแม่นเนาะ
โอ้
วางเกินๆ อยู่
อันนี้บ่เอาติเนี่ย โอ้ อันนี้มันเป็น
มันเป็นเห็ดเผาะ มันเป็นฮูแล้ว
เนี่ย เอานี่ นี่
อู้ เพีย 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 อยู่พี้ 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 เพีย
คือบ่ได้ดอกเห็ดละโงกพุ้นน่ะ
โอ้ เต็มป่าเลยพุ้นน่ะ โอ้
เพีย
ญาติเด้ทีนี้
เก็บ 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 เก็บ
จังได๋ก็กินนำกันคือเก่านั่นล่ะ เอา
เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์
พุ้นน่ะ
เหยียบแล้วนะ โปรตีนน่ะ
นี่ล่ะ โอ้โห
พี่ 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 ไอ้ ปาด เพีย เพีย เพีย
เฮ้ย
เดี๋ยวเอานี่ก่อน
โอ้ย
เอาเก็บซอยกัน
ฟ้อน ฟ้อนใส่เห็ด ฟ้อนใส่เห็ด
โอ้ย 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 หัวจะปวดนำ
เฮ้อ ฟ้อนใส่เห็ด เอา เอา
เอาคักๆ
โอ้ย นาวินเด้ โอ้ย นาวินโลด นาวินกับนาวินโลด
อย่าเหยียบเด้อ
ฝากฮอดนาวินกับนาวินโลดวะ น้องนาวินกับน้องนาวินโลด เจออีเกิ้งเข้าไปอ่ะ เบ้าเกิ้งเข้าไปอ่ะ
เอานี่ นี่ นี่ นี่
โอ้
ข้างหลังป้าได้ยิน
เฮีย มอดเบิ้ง กำบักไงวะ เออ อย่าจื้อ อย่าจื้อ
อย่าเหยียบด้วยนะ
ผู้ใดอีกไหมอ่ะ โอ้ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย หลายแฮง
เอิด ไข่นี่แหมว่ามันลูกฟุตบอล
พุ้นน่ะ
แล้วเบิ่ง
เบิ่ง โอ้ ไข่มีแต่ไข่งาม
ปาด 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 ปาด
พุ้นน่ะ แบบนี้เลย อ๋อ พุ้นน่ะ เป็นหมู่ตัวเนี่ย นี่พี่น้อง เห็ดละโงก จังซี่มันเกิดเป็นหมู่ เป็นหมู่ไปแบบนี้ติ เห็ดละโงกอะ อ๋อ พุ้นน่ะพี่น้อง อีกสองดอก
อันนั้นกำลังแซ่บ
เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง กำลังงามๆ แบบนี้เลย
เขาเอิ้นว่าไมโครโฟน คนหาเห็ดอะ รุ่นนั้น
ไมโครโฟน
แม่น มันเป็นคือไมค์
แบบนี้พี่น้อง โอ้
แม่น แล้วก็
เบิ่งงามแฮง
ตัดเสื้อ ตัดขา
ดอกกำลังงามเลยแบบนี้เลย เอาตัดทีนี้ พนักงานตัดอะ
เดี๋ยวนะ ตัดทีละดอก
อ๋อ เนี่ยฝีมืออีหลี
ตัดเชื้อมันคืนดินก่อน
มันกำลังออกที่ช่วงนี้
แม่นจ้ะ นี่เป็นเห็ดรุ่นแรกเลย ของปีนี้ เพิ่งมาฮอด
สามดอกแรกพี่น้อง งามงามเบิ่ง กำลัง เขาเอิ้นว่าเห็ดกำลังพอกินพี่น้อง ประมาณนี้แหละ ส่วนใหญ่เห็ดระโงกมันสิออกเนาะ หลังจากที่เห็ดเผาะออก เห็ดระโงกก็สิออก เห็ดปวกอีหยังก็สิออกตาม ช่วงนี้คือฤดูกาลของการเก็บเห็ดป่าพี่น้อง เนี่ย
เอาเก็บใส่กระต่า
เห็ดเผาะอะ
เอาสิเก็บทางเทิง
แบบนี้เลย แล้วที่นี่ เนี่ย
พี่น้อง เขี่ยเด้อบัดนี้ เขี่ยเด้อ
เบิ่ง เห็นบ่นี่ เห็ดเผาะนี่แซ่บที่สุดแล้ว เอาทีนี้ นี่ครับ
เฮาบ่ได้เตรียมอุปกรณ์มาหาเห็ดเผาะเนาะ
โอ้ เฮาบ่ได้เอา
เอาไปแกงตื้ม เอาไปแกงตื้มกันกับอันอยู่บ้านพอดีล่ะ
เดี๋ยว เขี่ยเอาไม้เขี่ยเอา
แม่นเด้ ในแถวนี้ก็แม่น
เขี่ยจักหน่อย ปกติมันต้องมีทัพพีเนาะ
แม่นจ้ะ
ทัพพีค่อยๆ แคะ ค่อยๆ งา ได้อีกแล้วเนี่ย โอ้ เม็ดบักใหญ่กำลังกิน บอมเอ้ย บ่ต้องเอาแล้วล่ะ เห็ดระโงก เขาเอาเห็ดเผาะ
เอาเบิด มื้อไหนเอาเบิด
อ๋อ ได้บ่ทางพุ้นน่ะ
ได้จ้ะ ได้อยู่
ได้อยู่แม่นบ่
เอาไปแกงตื้มกันได้มื้อละนิดมื้อละหน่อย ต้มไว้
แต่ว่าเห็ดตามปกติเขาก็แกงร่วมกันได้อยู่แล้วเนาะ
นี่ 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 ก้อนบักใหญ่ขาวๆ นี่
ได้ไหม อู้ทู
ขาวจนพูนเลยเนี่ย
มันเกิดเป็นหมู่ตัวไหนพี่น้อง นี่ โอ้ เห็ดเผาะกำลังงามๆ แบบนี้เลยนี่ มีอีกไหมบ่ หาเบิ่งดีๆ ดิ นี่ โอ้โห
โอ้ ตาดีแท้
เอา มันก็คือบ่เก็บหมด
กำลังแตกมานี่
มันบ่ โอ้ย พี่น่ะ
นี่ดิ มันบ่
แพ้แว่ผ้าว่าพี่วี่อยู่นี่
บัดนี้เห็ดระโงกสิมักอยู่นำจังซี่บัดนี้
ไว้เคลียร์เห็ดพี่น้อง เบิ่ง มันอาจสิหลงเหลือให้เฮาเก็บก็ได้เด้ หาเบิ่งดีๆ เห็ดเผาะนี่ เบิ่ง อันนี้คือฮอยเคลียร์เห็ดเผาะ ไทบ้านมาเคลียร์เห็ดเผาะ
อาสามาพรวนดิน อาสามาพรวนดิน
คุ้ยเขี่ยหากินคือไก่นี่ล่ะ เพิ่นว่าคุ้ยเขี่ยหากินคือไก่ เคลียร์เห็ดเผาะนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่ง เป็นเดินไปเลย พุ้นน่ะ
สำพอเขาได้อยู่หั่นเนาะ เขามาเอาอยู่วังมันอยู่นี่
เออ
วังมันอยู่
ทางพุ้นคือเงียบแท้เนาะ มันอักกับเห็ดแล้วติ
จังหวะ
ไปเรื่อย
ๆ เป้าหมายเขายังอีกสูง
บ่ทันได้ฮอดติเลย
ว่า
ไม่ เห็ดมันคือสิเกิดขึ้นอยู่สูง
นำหมู่นี่มันมีแต่ถ้าตอนหน้าเห็ดจัดแบบออกหลายๆ นะ ข้างล่างนี่เป็นระโงกเหลือง
โอ้
โซนนี้เห็ดระโงกเหลือง
นั่น ฮู้ฮอดโซนเห็ดที่นี่
คันระโงกใหญ่พอ 3 นิ้วเด้อขา ใหญ่อีหลี
เออ
อยู่เทิงสุด
อยู่เทิงๆ พุ้น อันนี้เว้านี่บ่แม่นมั่วๆ เด้พี่น้อง คือหาทุกปี
ได้มาทุกปี
ได้ซุปี หาซุปี คือบอมเองก็เป็นคนพื้นที่ เป็นคนที่หาเห็ดตั้งแต่น้อยฮอดใหญ่ โอ้ย เหนื่อยอยู่เด้เนาะ ไป โอ้ บ่ต้องหาแล้วเห็ดระโงกเนี่ย ผู้ใดอีกคนนึงอะ บ่แม่นอักเอาเห็ดแล้วติ
เพิ่นนั่งเซาเมื่อยวะ
บ่เน้นหา
จะได้บ่เนี่ย
ได้อยู่ ได้เป็นกะต่าพุ้นน่ะเนาะ
โอ้ สองต่าเด้นี่
สองต่า จริงๆ คิดว่าสิเอากลับคืนไปสองต่าพุ้นเด้ โอ้ มันฝ่อว่ะ มันเริ่มฝ่อแล้วตัวเนี่ยพุ้นน่ะ
เกิดโดนนะ
เออ เขาย้อนเกิดโดนเนาะ เอาพุ้นน่ะ เอา เขี่ยเบิดป่าว่าติ มายามบ่ถืกยามเนาะ มันอยู่ที่ช่วง มันอยู่ที่โอกาส อยู่ที่ช่วงของมัน มาบ่ถืกช่วงที่มันออก มันก็บ่ได้ เออ เออ ห้องน้ำจังซี่ล่ะมันออก
เจ้าขวดคักขวดเนี่ยใช่
ฮะ โอ้ มึงบ่เขี่ยมึงสิได้หรือ เห็ดเผาะเด้ มันอยู่ในดิน
มันบ่อยู่ลึกปานนั้น
บ่ เขี่ยเอาคือไก่นี่แหละเนาะ เอา วนกลับมาหม่องเก่าตัวเนี่ย ไป
นี่เป็นภูได้สูงได้นี่
สูงแล้วเนาะ บู๊ มาการสังเกตสายทางน้ำ เพราะอากลากบ่
เอาก้อนหินขึ้นเบิ่ง
อากลากบ่ โอ้โห อากลาก อากลากบ่
โอ้โห
เออ อย่าจื้อ อูทู พุ้นน่ะ
สรุปมาหาเห็ดนี่
มาหาเห็ดเผาะนี่ละ ก็ตั้งใจตั้งแต่แรกแล้ว พุ้นน่ะ โอ้ พี่น้องเก็บเอา มาทีนี้มันก็สิเป็นฮ่องมันมานี่นะ ลงมา ลงมา ลงมาเรื่อยๆ นี่ เห็นปะ เนี่ย มันอยู่นำฮ่องน้ำอะ เนี่ย ฮ่องมัน มันไหลหาดกันตัว เขี่ยเอาทีนี้ มันสิหายากหยัง ภาษาเห็ดซื่อๆ หั่นน่ะ พอสิกินนี่
โอ้ ส่วนเฮาสิมาฮอดป่านี่ก็ย่างเกือบ 10 โลเลยเด้ มันยากบ่ล่ะเจ้าว่า
เริ่มขาสั่นแล้วเด้ เว้าแล้วก็ได้ ย่างลงได้บ่เนี่ยกูก็ได้
เริ่มใส่ไม้พยุงไปแล้ว
นี่แหละคือเอิ้นว่าไม้หวงห้ามมา วัดไม้หวงห้ามเด้
ไม้หวงห้าม ไม้พยุง
เออ ไม้พยุง
คนละพยุงไง
ไม้พยุงลงแล้วตอนนี้ โอ้ เมื่อกี้ได้พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่ง งามแฮง เว้ย
นั่นเหี้ยอีกแล้ว โอ้
มันบ่ทันได้ตาย มันอยู่บ่ไกลกัน ต้องหาดี
ๆ อุปกรณ์นี่บ่ได้พร้อมมาหาเห็ดเผาะ
มันเกิดเป็นหมู่คือลูกเสือนี่แหละ
ลูกเสือ
มันเกิดขึ้นเป็นหมู่คือลูกเสือนี่แหละ เห็ดเผาะอะ เขาก็หากิน
มันจะลงมา แสดงว่าทางเทิงเป็นตามีบ่ คันมันลงมาเป็นสายแบบนี้
เนาะ
มันน่าจะไปนำสายมันนั่นแหละ
มีฮอดสายเห็ดเผาะเด้
เป็นสาย เป็นสายทุกอย่างเลย
มันอยู่ที่ตาอย่างเดียวเลยพี่น้อง เพราะว่าป่ามันใหญ่ ผู้ใดตาดีเห็นก็ได้เก็บ ผู้ใดเหลียวบ่เห็นก็บ่ได้เก็บ อยู่ที่ว่าเฮาสิฟลุก เฮาบ่ฮู้ดอกว่าเห็ดเผาะนี่สิเกิดอยู่หม่องใด เห็ดอยู่หม่องใด
โอ้ ฮอย
ต้องอาศัยการหา
ฮอยคนเขี่ยอยู่เพีย แสดงว่าเขาเอาเวิ้งนี่ พุ้น เห็ดหน่วยน้อยๆ มันจนฝ่อ ถ้าเขี่ยหินออกจากมัน เขี่ยดินออกแล้วมันฝ่อ มันตายเลย
แม่นบ่
แม่น มันฝ่อตายถิ่ม เขาเขี่ยไว้แล้วเขาบ่เอา ดอกน้อยๆ
เป็นจั่งซั้น พี่พรก็บ่ธรรมดาคือกันแล้ววะ <laughs> ได้คือกันแล้ววะ เห็ดเผาะอะ มีอีกไหมบ่ พุ้นอะ บู๊ เอาเก็บเอา เก็บเอา มันสิมีอีกไหมบ่หือ
ตามร่องน้ำ
ตามร่องน้ำแม่นบ่เอื้อย ค่อยๆ หาบ่ติ เฮาต้องค่อยๆ หามันเด้
หายาก
หายากอยู่คือกันเด้ บ่แม่นว่าย่างไปสิตำมันตลอดก็บ่แม่น เพีย แม่นบ่เนี่ย ลุ้นเบิ่งเด้ โอ้ย ฝ่อแล้ว
เสียดาย
เลย โอ้ น่ะเห็นบ่ ได้ตั๋ว เอา มันบ่ทันได้ตายเด้อน่ะมอด
บ่มีชีวิต
บ่ มันบ่ทันได้ตาย อูทู อูทู พุ้นน่ะ โอ้ย เอาบันได ภาษาสิกินตั๋ว
มันเนาะ
ภาษาสิเอา ยังว่าภาษาเห็ดซื่อๆ เนี่ย เก็บเอาแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
คุยเถอะเนาะ
อ๋อ มันแข็ง มันบ่อ่อน โอ้ พุ้นน่ะอีกไหมอะ
บ่แม่น
บ่แม่นแต่
บักบกตัวน่ะ
บ่ บกติ
เห็ดจังเลย
อยู่เต็มดินอยู่เนาะ
โอ้ เห็ดปอตัวน่ะ บักบก กลัวกันดอก
ไปทางพี้ที่นะ โอ้ ดีว่าแดดมันบ่ออก หาแบบชิวๆ เลย ย่างนำป่า
บ่เมื่อยเนาะ
บู๊ นี่จำได้ฮอดหม่องเดินเห็ดละโงกเหลืองว่าซั่น
ใส่เห็ดบัดนี้
บอก แต่ว่าอีพากันมาเก็บเห็ดละโงกแล้ว แต่ว่าได้แต่เห็ดเผาะ
ก็เลยกลายเป็นว่าเห็ดเผาะหลายคักบัดนี้
ว้าย นี่ตัวของดีอะ ของแซ่บตัวเนี่ย เก็บเล็กผสมน้อยตัวเนาะ พู้นน่ะ พอได้แจ่ว เห็ดเผาะพี่น้อง เขี่ยไปกัน
มีสลึงพึ่งมันจกให้ครบ 10 ดอก
เออ ค่อยๆ เก็บ ค่อยๆ เขี่ยไปเรื่อยๆ เด้ พ้อหน่วยหนึ่งแล้วมันอาจสิได้หน่วยสองหน่วยสาม มันเกิดเป็นหมู่เห็ดเผาะพี่น้อง แต่บางเทื่อก็บ่แม่นอย่างที่เฮาคิด
ป่าแต่ละป่าก็สมบูรณ์บ่คือกันเนาะ แต่ละปีก็เปลี่ยนไปเรื่อย
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ต้นไม้ก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ โอ้ เมื่อยอยู่เด้เนี่ยเนาะ ย่างขึ้นภูเรื่อยๆ ก็ได้
อันนี้บ่ได้เว้าเล่นเด้ เฮาย่างมาบ่ต่ำกว่าประมาณ 3-4 โลแล้ว
แม่น อันนี้คือความจริงเลย ย่างมาไกลอยู่คือกันเด้เนี่ยพี่น้อง
ขึ้นภูพร้อม
เบิ่งเห็ดลอก อีหลอกกำลังเกิดๆ
ต้นน้อย
ต้นน้อยๆ แบบนี้ก็กินได้นี่ เอาไปแกงกิน
นี่แหละที่ว่าเห็นนั้นคลิปแม่ออกแกงอีหลอกก็ต้นส่ำนี้แหละ เอาไปแกง
มันเกิดคือกัน โซนป่าคล้ายๆ กัน มีอีหลอกละเกิดช่วงนี้ เห็ดระโงก เห็ดเผาะ เห็ดน้ำหมาก เห็ดไข่ หลายเห็ดพี่น้อง
ตำมะปิ ไทบ้านเอิ้น
มันอยู่ที่ว่าเฮาสิเก็บเห็ดหยังได้ส่ำนั้นล่ะ แต่ว่าเฮาก็เอาเบิดซุอย่างนั่นล่ะ ว่าแต่เป็นเห็ดที่กินได้
พุ้นน่ะ อากลากเลยพุ้นน่ะ เออ